ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำอะไรสนุกๆกัน อ่า เริ่มแรกเราก็นำกะทิน้ำมาใส่ในเครื่องปั่น นำน้ำตาลทรายมาเทลงไป แล้วก็ใส่ถั่วเขียวกระเทาะเปลือกที่เรานึ่งไว้แล้ว และเราก็ปั่นมันให้ละเอียดเลยนะ อ่ะ เริ่มค่ะ ปั่นไม่นานหรอกแป๊บเดียวถ้ามันเครื่องมันไม่หมุนก็แอบเติมน้ำไปหน่อยได้นะ เนื้อมันก็จะประมาณนี้ อันนี้ปั่นละเอียดมากไปหน่อย อ่ะ รอบสองก็จะนี่ประมาณนี้กำลังดี ก็จะหยาบนิดๆ เนื้อมันก็เคี้ยวไปก็จะมีความแบบถั่วหน่อยๆนะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการกวนค่ะ ขั้นตอนนี้ไม่ยาก แต่เพื่อนๆต้องระวังไฟนะคะ เราต้องใช้ไฟอ่อนๆ โจเลือกเตาไฟฟ้าเพราะว่าสามารถควบคุมไฟฟ้าได้ดี อ่า มือกวนก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ให้คุณพ่อกวนค่ะ กวนจนเป็นแบบนี้ที่เราสามารถปั้นได้ จากนั้นก็ถึงขั้นตอนการอบควันเทียนค่ะ เรานำเทียนอบขนมที่เราซื้อมาจุดไฟให้ไปถึงเนื้อเทียนนะคะ น้องจะมีควันออกมา เราดับมันแล้วก็วางไว้ในที่ที่มีฝาปิด อ่า เรียบร้อยแล้ว น้องถังก็อยู่ทำด้วยนะ จากนั้นเราก็ปั้นและลงสีเลย เพื่อนๆอยากปั้นอะไรปั้นได้เลยค่ะ ผลไม้ พริก มังคุด มะม่วง กล้วย แบบที่เคยเคยเห็นกัน รูปแรกที่โจลองปั้นก็คือข้าวโพด นี่ก็เป็นการลงสีนะคะ ใช้สีผสมอาหาร เราต้องเจือจางให้สีมันอ่อนลงนิดหนึ่งนะคะ ไม่งั้นสีจะเข้มเกินไป พอปั้นเสร็จแล้วก็เสียบไม้รอให้สีแห้ง นี่ ฝีมือการปั้นนี่ไม่ได้เรื่องเลยทีเดียว และนี่ค่ะ ขวัญใจชาวติ๊กต็อก รูปปั้นของน้องถังนั่นเอง ซึ่งมองยังไงก็ไม่เหมือน เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง อ่ะ น้องถังตัวที่สอง โจก็มีความพยายามในการปั้นต่อไป โจรู้สึกว่าปั้นผลไม้เนี่ยโจไม่ถนัดเลย แต่การทำอะไรแผลงๆเนี่ยโจชอบ โจก็ฝึกปั้นมาเรื่อยๆ อ่ะ เริ่มรู้แล้วว่าแมวมันต้องปั้นยังไงให้มันน่ารัก อืม ปั้นไปเทียบไป น้องก็นั่งอยู่ข้างๆไม่หนีไปไหน คงสงสัยว่าอีแม่ทำอะไรของอีแม่เนี่ย อ่ะ เริ่มเหมือนแล้ว เริ่มเหมือนแล้ว ทีนี้ขั้นตอนการเหมือนมันไม่จบแค่นี้ค่ะ เมื่อเราปั้นเสร็จแล้ว ขั้นต่อไปก็คือการลงสีนี่ไง โจเริ่มลงสีเจ้าพวกการ์ตูนที่ไม่ใช่น้องถังทองก่อน นี่ แล้วจับน้องถ่ายรูปเพื่อนำมาระบายสีเลย อ่ะ ลงสีไป ฝีมือการใช้สีนี่ก็เหมือนการใช้สีน้ำนะคะ ซึ่ง skill การใช้สีน้ำที่เรียนมาตอนประถมนี่คืออ่อนมาก ก็ค่อยๆไปนะคะ ถ้าให้ดีเพื่อนๆก็ลงจากสีอ่อนมาสีเข้มเนาะ ก็ค่อยๆลงไป ในส่วนของหนวดแมวก็ค่อยๆเบามือ ค่อยๆสะบัดปลายพู่กันไปนะ ก็รู้สึกว่ามันสนุกดีอะ โจ้ชอบวาดรูป ทีนี้แล้วโจ้ก็ชอบกินด้วย โจ้เลยอยากเอาสองอย่างมันมาผสานรวมกัน เออ อีกอย่างหนึ่งก็คือ โจ้เป็นทาสแมว ก็เลยจับมัดรวมกันเป็นลูกชุบหรรษาแบบนี้ซะเลย เอ๊ะ เติมตาให้น้อง เรียบร้อยแล้ว จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็นำผงวุ้นใส่น้ำ แล้วก็น้ำตาลนิดหนึ่ง มาเคี่ยวจนน้องละลายนะคะ เมื่อผงวุ้นละลายดีแล้ว เราก็นำน้องๆไปอาบน้ำวุ้นรอบที่หนึ่งกันเลยนะคะ อ่ะ อาบแกว่งไกวลงไปแล้วก็เอามาปักบนโฟมไว้เนาะ อย่าให้น้องติดกันนะ เดี๋ยวน้องจะไม่สวย อ่า เจ้าพวกนี้ก็จะตัวเล็กๆน่ารักนะคะ จะเป็นแมวการ์ตูนที่โจ้ทำ มันก็พอดูได้แหละ อ่ะ ค่อยๆทำไป อืม น่ารักนะ โจ้ชอบอะ โจ้รู้สึกว่าปั้นแมวมันง่ายกว่าปั้นละมุด ปั้นพริกอีกอะ อืม น้องดำก็มี อ่ะ ล็อตนี้น้องคือปั้นไว้นานแล้ว น้องเริ่มแตกก็เลยต้องใช้เอามาแช่ลงในวุ้นเลย และนี่ค่ะ ทีเด็ด หน้าเจ้าน้องถัง เป็นงาน portrait หน้าเหมือน งานนี้หน้าเหมือนเลยค่ะ แต่น้องหน้าใหญ่มาก คือไม่กล้าเสียบไม้ กลัวน้องจะหัวหลุดกระเด็นกระดอน ก็เลยใช้วิธีราดลงบนจานเลยค่ะ เอาวุ้นราดลงบนจานนะคะ อ่า ลืมบอกเพื่อนๆนะคะ วุ้นนี่เราทำประมาณสามรอบนะคะ อืม แต่พอทำแล้ว น้องก็รวมกันเป็นปึกแผ่น เราก็ต้องใช้มีดมากรีด กรีดแยกน้องออกเป็นตัวๆนะคะ อันนี้โจ้เทวุ้นราดไปสองรอบแล้วค่ะ เนี่ย เราก็ต้องมากรีดแบบเนี้ย มันก็เสียเวลานิดนึงนะ แต่ว่าคือโจ้กลัวมันหลุดไง ตรงแก้มกับจมูกน้องอะ่ะ อ่ะ นี่เจ้าอ้วนมันก็ให้กำลังใจอยู่ไม่ห่างนะ มันจะรอดูแน่เลยว่าคราวนี้หน้าวุ้นของมันจะสวยไหม อ่ะ ให้ดู ให้ดู อืม อยากกินละสิ อ่ะ เมื่อตัดออกแล้วนะคะ ก็มาแยกเป็นหัวหัวนะคะ ใช้คำว่าหัวหัวละกันเนาะ อ่ะ แยกไป เจ้าอ้วนก็นั่งดูเพลินๆไปนะคะ เจ้าอ้วนเนี่ยเขาไม่ค่อยซนเท่าไหร่ เขาจะชอบอยู่กับโจ้ ก็ทำไปเรื่อยๆ อืม อ่ะ กินเองซะอย่างนั้น อืม ตัดไปให้มันขาด อ่ะ แค่นี้เราก็จะได้น้องเป็นหัวหัวแล้วนะคะ พอได้น้องเป็นหัวหัวแล้วปุ๊บ เราก็เอาน้องมาหั่นอีกนะ ให้น้องเป็นรูปทรงหัวแมวที่สวยงาม ก็จะมีเศษวุ้นเหลือเยอะแยะเลย แล้วเราก็นำน้องไปอาบน้ำวุ้นรอบที่สามเป็นรอบสุดท้ายเนาะ และนี่ดาวติ๊กต็อกขาดไม่ได้เลยค่ะตัวนี้ ตัวแรกที่เราทำ เพื่อนๆบอกว่าให้ลองชุบวุ้นมันจะดีขึ้น นี่เลยผลงานของเรา เรียบร้อยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็สามารถรับประทานได้เลยนะคะ น้องมีความน่ารักมากนะล็อตนี้ แต่หน้าเจ้าถังทองนี่สิ ดูชะงนชะงนแปลกๆ นี่ไงฝีมือเราปั้นรูปน้อง ซึ่งมันจะไม่ค่อยเหมือนหรอกนะ เพราะว่าสีมันค่อนข้างฟุ้ง เป็นไงบ้าง เพื่อนๆ การทำลูกชุบครั้งแรกของเรา ใครชอบก็ฝากกดถูกใจอย่า dislike ก็พอนะ แล้วใครน่ารักก็ฝาก subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะ ขอบคุณมากๆนะ